สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวพิจิกทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายไตรมาสนะคะ หรือราย สาม เดือนนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั่นเองนะคะ ซึ่ง สาม เดือนนี้นะคะ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม สิงหาคม แล้วก็ กันยายนนั่นเองนะ พอพูดเดือนแล้วก็คิดถึงเพลงมกรากุมภากันเลยทีเดียวใช่ปะ ใน สาม เดือนนี้นะคะ การงานของเพื่อนๆชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Chariot เหนื่อยหน่อยนะ คุณต้องสู้รบปรบมือหลายๆคนอาจจะได้ร่วมงานกับคนใหม่เพื่อนใหม่สังคมใหม่รวมถึงคุณอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องได้รับข่าวคราวหรือได้รับการ เอส ไอ งานใหม่ๆให้กับคุณเองได้นะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากโอ้โหพูดแบบนี้เรารู้สึกฝ่อไปเลยนะห้าถ้วยที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะคาดหวังกับผลงานหรือผลลัพธ์กับเรื่องบางอย่างอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้รับความชื่นชมอย่างท่วมท้นนั่นเองนะคะ การงานของคุณมันเลยเหมือนกับว่าคุณต้องพยายามโฟกัสหรือพยายามมุ่งมั่นด้วยตัวของคุณเองอย่างมากเลยทีเดียว อาจจะไม่สามารถที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มคุณได้นั่นเองนะคะ พึ่งคนอื่นไม่ได้พึ่งตัวเองดีที่สุดนะ แต่คุณยังคงมีการงานทำมีรายได้อะไรอย่างดีแหละนะ ในคนที่มีงานทำนะคะ ดูยังสบายๆยังยังสามารถที่จะแบบอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเป็นไงเห็นไหมโหเก้าเหรียญอะดีอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่มีงานทำอยู่นะคะ ไม่มีงานทำคุณมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงสามเดือนนี้ไหมนะคะ อาจจะได้งานจากทางไกลนะ หรืออาจจะเป็นงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นงานระยะไกลจริงๆอ่ะ อืม Knight of ดาบด้วย เอ้ย Knight of คทานะคะ แล้วโห The Death ขึ้นมาเห็นไหม เป็นงานติดต่อประสานงานในองค์กรต่างประเทศได้ หรือเป็นเรื่องราวของการที่แบบขายของออนไลน์ได้นะคะ หรือเป็นการทำงานในระยะไกลได้ แสดงว่าอย่าหางานใกล้บ้านนะคะ คุณหางานไกลๆ อาจจะมีโอกาสในการได้งานสูงนะคะ และมี Knight คทาด้วยก็จะมีเพื่อนนะ หรือคนใกล้ชิดที่จะแนะนำงานมาให้กับคุณนะคะ ลองดูนะ ลองสมัครสมัครงานผ่านทางอินเทอร์เน็ต เรามีมีความรู้สึกสูงมากๆเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ว่างงานอยู่มีโอกาสที่จะได้นะคะ ในการงานในช่วงนี้กลับมาที่เพื่อนๆที่มีงานอยู่ตอนนี้แล้วกันเนาะปัญหาที่คุณจะเจอนะคะ คือเรื่องอะไรเราจะได้กันไว้ดีกว่าแก้นะ ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ ปัญหาในสามเดือนนี้ในเรื่องของการงานที่คุณอาจจะได้เจอจะเป็นเรื่องอะไร Queen of Cups นะ อยากช่วยคนอื่นไปหมดเลย เอาช่วยตัวเองก่อนนะคะ The Temperance มูมีการเปลี่ยนแปลงภายในด้วย มีโอกาสที่ในที่ทำงานของคุณเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในลักษณะของการทำงานภายในแล้วกันเนาะ The Temperance คือการที่คุณอาจจะต้องเตรียมตัวตั้งรับให้ดีแล้วกันนะคะ เพราะอะไรนะแปดถ้วยอาจจะไม่ได้ดั่งใจอ่ะ โอ้โหเนี่ยยิ่งดูยิ่งรู้สึกได้เลยว่า หลายๆคน จะเจอกับสภาวะการงานที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ The Strength นะคะ แล้วไพ่สุดท้ายมาเป็นไพ่เอ่อเจ็ดดาบ เห็นไหม มันระแวงไปหมดเลย อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่สุดท้ายก็ไม่ได้อะดังนั้นนะคะ ปัญหาที่คุณอาจจะเจอคือการที่ไปคาดหวังหรือไปพยายามโฟกัสในความรู้สึกของคนอื่นมากๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับคุณ เพราะตอนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณต้องโฟกัสหรือต้องพยายามด้วยตัวของคุณเองนะคะ อาจจะมีใครแอบทำอะไรลับหลังคุณด้วยนะ ต้องระวังเลยเจ็ดดาบที่ขึ้นมา คุณได้เปรียบ คุณมีข้อดีก็อย่าพยายามแพร่งพรายในสิ่งที่คุณมี หรือว่าเป็น ความลับสุดยอดหรือว่าเป็นความเก่ง skill ของตัวเองให้กับคนอื่น ละกันนะคะ ไม่งั้นก็อาจจะถูกแย่งงานแย่งผลงานไปได้ง่ายๆนะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเรื่องผิดหวังด้วย ปัญหาที่ท่านจะเจอนะ ผิดหวังนะไม่ได้ดั่งใจกับคนรอบข้างดังนั้น คือเรามองว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะณตอนนี้อาจจะยังไม่เจอหรอกนะคะ แต่ในอนาคตสามเดือนข้างหน้านี้ถ้าคุณได้เจออ่ะคุณก็จะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะคุณก็จะพยายามใช้คำว่าพยายามได้ไหมอาจจะรู้สึกไม่ได้รู้สึกผิดหวังเวอร์ก็จะผิดหวังแบบ แบบมีความเข้าใจในเหตุการณ์นั้นนะคะ อะไรที่จะเป็นเรื่องราวการงานที่คุณจะได้ celebrate หรือเฉลิมฉลองหรือเป็นสิ่งดีๆที่จะได้เจอนะคะ คุณได้เจอเพื่อนใหม่ เรามองว่านะคะเพื่อนๆหลายๆคนเป็นไพ่ The Fool เนาะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณที่คุณอยากทดลอง เออทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าจะต้องทำแต่สุดท้ายคุณได้ทำนะคะ ในถือเหรียญหากคุณกำลัง รอคอยการโปรโมทนะคะ หรือการที่แบบว่า อันเนี้ยพูดนะ เราว่า backup คุณดีอยู่อะ ชาวพิจิกหลายๆท่านนะคะ backup คุณดีมากๆเลย สิ่งดีๆนะ เรามองว่าจะมีคนคอยสนับสนุนและช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณเป็นอิสระจากเรื่องบางอย่างได้ สมมติว่าคุณเจอปัญหาอะไรที่ค้างคามานาน เราพูดว่าในสามเดือนข้างหน้านี้จะมีคนคอย ช่วยจัดการปัญหานั้นให้กับคุณได้ เก็ตไหมอันนี้ในแง่ดีก่อนนะ คือข้อปะเกียปัญหาที่มันเกิดอ่ะก็คือการที่คุณพยายามไปคาดหวังกับคนอื่นเนาะแต่เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณเปิดรับหรือลองมองรอบข้างดูดีๆอ่ะจะมีเพื่อนหรือมีคนใกล้ชิดที่คอยสนับสนุนคุณอยู่เคียงข้างด้วยนะคะ แต่ห้าดาบ ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยแคร์ สิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ คือชีวิตคุณดูเหมือนกับว่าก็ก็ดูดีอยู่แล้วนะเราเราเราเลยคิดว่านะคะเพื่อนๆชาวพิจิกหลายๆคนคือเป็นช่วงเวลาที่การสู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอด บางคนก็เลยไม่ได้รอคอยความช่วยเหลือจากใครแต่จริงๆแล้วถ้าคุณหันกลับไปรอบข้างคุณจะรู้เลยว่ามีคนพร้อมที่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ นะดังนั้นเลือกสังคมเลือกเพื่อน เลือกคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวเองให้ดีละกันนะคะ ขอคำแนะนำให้กับการงานของคุณหน่อยนะคะขอคำแนะนำให้กับการงานของคุณหน่อยสองเหรียญ เก้าคทา สี่เหรียญ ต้องบอกว่านะคะคำแนะนำนะไพ่บอกเลยว่ามันมีมันมีจังหวะแห่งการตัดสินใจ มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสบางอย่างเนาะในการก้าวหน้าไปข้างหน้าได้นะคะ แต่ทีนี้มันมีสองเหรียญกับสี่เหรียญขึ้นมาแปลว่าอะไรแปลว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยกล้าในการที่จะได้รับโอกาสนั้นหรือไปจากตรงนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นลองทบทวนเลยนะว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างดูดิเนี่ยเป็นไพ่แห่งโอกาสมาแล้วจริงๆอะ เนี่ยบอกเลยนะถ้าคุณได้งานใหม่ที่ใหม่ที่ดีกว่า คุณเลือกที่จะอยู่ที่เดิมนะเพราะคุณสงสารคนรอบตัว อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ดังนั้นในสามเดือนข้างหน้านี้ชาวพิจิกแค่รับรู้เอาไว้ว่าคุณจะมีโอกาสเข้ามาละกันเนาะอยากให้คุณลองเปิดใจดูนะคะลองไปสัมภาษณ์งานดูลองไปดูก่อนว่าเอ้ยมันมันเหมาะกับเราไหมมันอาจจะแตกต่างหรือว่าอะไรก็ตามแต่อย่างน้อยไปฝึกปรือข้อดีคือการฝึกปรือการตอบคำถามการเผชิญกับความเครียดความกังวลใจ สิ่งนั้นน่ะมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะเวลาได้ไปสัมภาษณ์งาน refresh ตัวเองตลอดเวลาเนาะและโอกาสมันมาแล้วแต่อยู่ที่คุณเลยนะคะว่าคุณจะพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นไหมเอาใจช่วยสำหรับการงานเอมี่มองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในสามเดือนนี้นะคะแค่ระมัดระวังความคิดของคุณที่อาจจะดูเหมือนจะเด็ดขาดแต่ว่าไม่เด็ดขาดดูเหมือนจะเลือกแต่ว่าไม่กล้าเลือกนั่นเองนะคะเอาใจช่วยให้กับชาวพิจิกด้วยจ้า มาดูกันที่ความรักของชาวพิจิกบ้างนะคะจะเปิดให้เจ็ดใบนะคะดูแบบภาพรวม emotional ของความรักของคุณนะคะไม่แบ่งสถานะใดๆนะสำหรับชาวพิจิกนะคะในสามเดือนข้างหน้าสามเดือนอันใกล้นี้นะคะเจ็ดใบนั้นไพ่ความรักความรู้สึก emotional ของคุณมีดังนี้นะคะ คุณผ่านอะไรมาเยอะ เป็นไหมคุณผ่านอะไรมาเยอะคุณคิดเยอะนะว่ากับความรักความสัมพันธ์อ่ะคุณคิดเยอะมากๆเลยเป็นไพ่เก้าคทาขึ้นมาใบแรก คุณรู้สึกแบบว่าสงสารเป็นห่วงเป็นใย มีความรู้สึกแบบมีความรักโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนบางครั้งคุณก็เลือกรักคนที่ต้องรักมากกว่าคนที่อยากจะรักเออโอ้โหสมบัติสำนวนเหลือเกินช่วงนี้นะคะ มีควีนคทาขึ้นมาด้วยเรามองว่าเพื่อนๆชาวพิจิกหลายๆท่านน่าจะผ่านเรื่องราวของความรักมาหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแต่แน่นอนนะเป็นช่วงเวลาจังหวะที่คุณอาจจะไม่ต้องรีบร้อนในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะคะสมมติคุณเป็นคนโสดแล้วคุณกำลังคุยคุยกับใครอยู่ก็ไม่ต้องรีบร้อนในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือคนมีคู่ก็ไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างหรือการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการแบบดื่มด่ำความสุขระหว่างทางใช้ชีวิตระหว่างทางด้วยกันไปก่อน ปลายทางมันอาจจะรอเราอยู่ไกลๆนะคะช่วงนี้ยังไม่ต้องรีบร้อนเท่าไหร่นะคะ หลายคนก็ คือชาวพิจิกอะมักจะชอบแบกรับนะเพราะเป็น Queen of Cup อะชอบแบกรับความรู้สึกหรือสถานการณ์หลายๆอย่างอยู่กับตัวเราเองเสมอด้วย ไพ่มันเลยบ่งบอกมาว่า มันเหมือนกับมีความเครียดและความกังวลใจเยอะนะคะ ทีนี้มันมีไพ่แปดถ้วยเข้ามา ดังนั้นนะคะต้องบอกว่า มัน คือชาวพิจิกอ่ะคุณมีโอกาสที่จะมีความรัก นะแต่อาจจะเป็นความรักที่ไม่ไม่ได้ดั่งใจเราต้องการ เท่าไหร่ที่ผ่านมาเรามองว่าประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง ครั้งของคุณ ต้องมีในเรื่องนี้แน่นอน รัก แบบ ไม่ได้อยากรักคนเนี้ยเออแต่มันต้องรักคนนี้ไพ่สรุปคือ The Fool นะคะจังหวะ emotional ไพ่นะตอนนี้คุณต้องการความรักในเชิงของการเป็นเพื่อนเป็นคนสนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันเฮไหนเฮนั่นไปไหนไปกันไม่รีบร้อนในความรักเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบว่ารักโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนรักโดยแบบฉันรักฉันก็รักของฉันเข้าใจใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะ แปดถ้วยที่ขึ้นมามันเลยบอกว่า บางคนมองว่าคุณดูแบบเพียบพร้อมนะ เนาะคุณดูแบบ มีความรักก็ดีหรือไม่มีความรักก็ดีแหละมันดูดีไปหมดเลยแต่ในใจลึกๆคุณอาจจะยังมีความต้องการในความรักที่ beyond กว่าความรักอีกอะคือต้องเป็นคนที่มองตาก็รู้ใจโดยที่ไม่ต้องพูดกันเลยนะคะอันนี้เป็นภาพรวมของชาวพิจิกความรักในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูต่อใน status ของคนโสดและคนมีคู่ตามลำดับเลยจ้า คนโสดนะคะความรักของคุณคนโสดนะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีปัญหารอบด้านที่คุณต้องจัดการ <laughs> ดูแล้วเหมือนชาวพิจิกคนโสดยังไม่ได้ต้องการใครนะตอนนี้นะคะ ยังรู้สึกอยากรักตัวเองอยู่ คุณมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ ทำไมดูโมเมนต์นี้มันไม่ไม่ยังไม่ใช่จังหวะที่คุณอยากมีใครเลยอะคุณดูมีความเป็นตัวเองสูง ดูว่าแบบไม่ได้ ไม่ได้อยากรีบร้อนกับความรักเลย บางคนอาจจะเพิ่งเลิกลากับใครบางคนก็ได้นะคะหรือเพิ่งผิดหวังจากความรักก็ได้นะแต่ทีนี้เราดูจากไพ่นะปัจจุบันเลยอะคนโสดชาวพิจิกหลายๆท่านยังไม่ได้อยากที่จะมีแฟนจบคลิปเลยดีไหม <laughs> เพราะอะไรนะคะทำไมไพ่ถึงขึ้นมาแบบนี้เนาะ ทำไมเพื่อนๆดูแล้วแบบห่างเหินจากการอยากมีแฟนนะห้าคทา The World อืม มันยังไม่คลิกอะ คนที่เจอมันยังไม่ใช่นะคะหรือยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไร ในความรัก เออระเหย เห็นไหมคุณรอจังหวะเวลาคุณไม่ได้รีบเลยคุณกลับไปกลับมา คุณยังมีตัวเลือกมันยังมีเรื่องอื่นๆที่คุณทำได้คุณก็เลยยังไม่ได้รู้สึกแบบว่าโอ้ฉันต้องรีบมีความรัก คุณรอการเปลี่ยนแปลงนะคะดูแล้วในเดือนนี้ชาวพิจิกหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นเช่นการงานภาระหน้าที่ของตัวคุณเอง เนาะเศรษฐกิจสังคมนะการทำอะไรอย่างอื่นที่อาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับความรัก emotional ตอนนี้มันรู้สึกว่าการมีความรักอาจจะสร้างปัญหาหรือสร้างภาระให้กับคุณมากขึ้นไปอีกได้ด้วยนะคะแต่ต้องถามไพ่ก่อนว่าในสามเดือนข้างหน้านี้คุณมีโอกาสที่จะเจอ ใครบางคน หรือไม่ อย่างไรนะคะ อืม บอกเลยนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอ เออ ยิ้มได้ละ คนโสด มีโอกาสที่คุณจะได้เจอนะคะ ในที่แปลกใหม่ ในสถานที่ เอ่อ ที่แดดเข้า <laughs> แดดเข้า The Sun ต่างไกล ต่างไกล ไม่ใช่ต่างแดน ต่างถิ่นต่างแดน หรือคนที่อยู่แดนไกลก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกนะ ไพ่มันขึ้นมาบอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอ แต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นการสานสัมพันธ์ในเชิงแบบ The Fool อะเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะ ต้องรอจังหวะและโชคชะตาก่อนถึงจะสามารถ ที่จะ มันดูพัฒนาได้ยากนิดนึงนะ เพราะอะไรนะคะ ไพ่มันขึ้นมาเลยว่าคุณยังยึดติดกับเรื่อง ที่บ้านเรื่องแห่งความมั่นคงของตัวเองอยู่ หรืออีกแง่นึงคือคุณมีเรื่องบางอย่างที่ต้องจัดการ ก็เลยอาจจะทำให้ความรู้สึกคือไม่อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นแปดถ้วยเนาะกับการที่คุณเจอใครบางคนแล้วทำไมดูเหมือนแบบยังไม่พอใจนะคะ เป็นเพราะว่าอะไรคุณยังมีเรื่องอื่นๆที่ต้องจัดการอยู่อาจจะเป็นเรื่องที่บ้านหรือเรื่องความมั่นคงของคุณเองก็ได้ เลยทำให้คุณยังไม่ได้พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับใครบางคนแบบจริงจังสักที ทำอย่างไรให้คุณพร้อมนะคะ หรืออยากมีแฟน หมอไม่พร้อมเราพร้อมไว้ก่อนนะคะอุ้ย เดี๋ยวคลิปปิว <laughs> ปะทะปะโถ อ่ะ สี่ถ้วยนะคะ สองดาบ The Empress ทำอย่างไรดีนะคะ ก็ต้องเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาหาคุณบ้างอะ คือ คือไพ่มัน มันดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เชิงว่าคุณไม่มีโอกาสที่จะเจอใครนะ มันมีโอกาสที่จะเจอนะคะ แต่ว่าการสานสัมพันธ์มันเป็นสองดาบ มันเป็นการแค่สื่อสารภายนอก มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ดูแบบจริงจังอยากเริ่มต้นขนาดนั้นนะ มันยังมีความลังเลในตัวเอง มันยังมีความสองจิตสองใจอยู่นะคะ ทำไมคุณถึงสองจิตสองใจนะ สองดาบที่ขึ้นมาคืออะไรนะคะ คุณยังยึดติด กับเรื่องบางอย่างอยู่ อีกแง่หนึ่งคือคุณบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ชีวิตตอนนี้มันดีอยู่แล้วอะมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ก็ต้องเปิดใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็กล้าหรือว่าออกไป เที่ยวออกไป <laughs> ออกไปเที่ยวดูสวนกระแสนะตอนนี้มาก ออกไปอยู่กับเพื่อนนะ ไปเจอผู้คนบ้างนะคะ ก็จะทำให้คุณมีโอกาสในการที่จะมีแฟนหรือมีใครบางคนที่คุยกัน หรืออีกแง่หนึ่งนะ The Lovers ขึ้นมาพร้อมสามถ้วยก็ต้องอาจจะเปิดโอกาสให้กับคนรอบข้างในการที่จะพูดคุยกับเรานะคะ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่าการวันนี้ไม่ต้องรีบร้อนในการสานสัมพันธ์ในช่วงสามเดือนนี้ก็ได้ แต่ในอนาคตอันไกลเนาะ คุณก็อาจจะสามารถที่จะมีใครบางคนที่ทำให้ความรักหรือความรู้สึกในแง่ของความรักของเราอ่ะพัฒนาได้นั่นเองนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าคนโสดจะเป็นอย่างไรแต่ในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะที่จะพัฒนากับใคร อ่ะลองเปิดให้สักนิดหนึ่งว่าสำหรับชาวพิจิกบางท่านที่อาจจะมีคนแอบชอบอยู่คนโสดนะแอบชอบหรือคนคุยหรือว่าไปชอบใครอยู่นะคะมีแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาหรือไม่นะคะ Queen of Cups มันดูก็ยังไม่ได้หวังผลนะ The Temperance มันยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ดูยากอะ ปัญหามันเยอะจังเลยเนาะสิบดาบ ถ้าถามเอมี่นะคะเอมี่มองว่ามันยังเป็นช่วงเวลาแห่งการแบกรับความรู้สึกอยู่ สิบดาบที่ขึ้นมาต้องการจะบอกอะไรนะอาจจะเป็นเรื่องราวของรักระยะไกลนะคะหรือคุณไปชอบคนที่เจ้าชู้มากๆหรือคุณไปชอบคนที่เขาอาจจะแบบไปแอบชอบคนมีเจ้าของอ่ะหรือคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาคนเดียว หรือคุณอาจจะมีโอกาสแล้วกันที่พอคุณไปชอบคนคนนี้เพราะว่าเขาอาจจะเหมือนแฟนเก่าหรือเหมือนอะไรที่เป็นพลังงานเก่าๆมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปถ้าคุณแอบชอบคนคนนี้นะคุณก็แค่อยากรู้เฉยๆอะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะ โฟกัสมากณตอนสามเดือนนี้นะคะ ดังนั้นคนโสดและคนแอบชอบใครสักคนหนึ่งอยู่นะสถานการณ์นี้เอมมี่ต้องบอกเพื่อนๆทุกๆท่านเลยที่มาฟังคลิปชาวพิจิกนะคะว่า ใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบนะคะจังหวะในสามเดือนนี้ในเรื่องของความรักของคุณอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะคะจงเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากละกันในช่วงสามเดือนนี้เอาใจช่วยให้กับคนโสดด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ณสถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไนท์ถือดาบดู aggressive นะดูรุนแรงดูมีความเกรี้ยวกราดระหว่างกันนะคะคุณอยากให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอ เขาอารมณ์ร้อนขึ้นหรอคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนแบบรีบเร่งดูพยายามมากๆเลย กดดันอยู่ มีคนในอดีตกลับมาวุ่นวายได้ด้วยนะคะระวังนะคนรักเก่าของคุณหรือของเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลานี้ได้เลยทำให้เป็นปัญหา ของคุณทั้งคู่เลยทำให้เป็นความแบบมี emotional มากขึ้นได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงของการหยุดนิ่งอยู่กับทีด้วย The Hermit ขึ้นมาคือต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเอง ไม่ได้อยากที่จะเปิดรับหรือแชร์ไอเดียแชร์ความคิดแชร์ความรู้สึกระหว่างกันเท่าไหร่ดูเข้าไม่ค่อยถึงใจกันเลยอะแนะนำเลยนะคะ Page of Cups ขึ้นมาต้องพยายามออกไปหา activity ใหม่ๆทำร่วมกันดูบ้าง เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณมันยังไปต่อได้อีกนะคะ ขอดูหน่อยนะคะความรู้สึกของคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้คะคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณรู้สึกว่าเขามีใครบางคนหรอ คุณไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่เลย ตัวคุณนะได้ไพ่เจ็ดตัวคุณรู้สึกไงคะเป็นเจ็ดดาบ เขามีอะไรบางอย่างอยู่ คุณยังรู้สึกแบบไม่ ไม่ไว้ใจอ่ะ ไม่ไว้ใจผิดหวัง แล้วคุณก็ไม่อยากทำอะไรด้วยคุณอยากยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังนั้น คุณไม่ได้มองถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นละกันนะ คือต้องบอกว่ามันจะดีขึ้นแต่ดีขึ้นช้าหน่อย เป็นเพราะอะไร มันมันเป็นช่วงเวลาแห่งความนิ่งอะแล้วคุณก็คิดไปเอง จิตตกไปเอง แต่ก็ไม่บอกเขา Page of ดาบระวังการพูดประชดประชันกันสักนิดนึงแล้วกันตัวคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะ เนี่ยเขาก็รู้สึกนะว่าคุณนิ่งมากๆเลยอะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณมีแผนในใจ ดูเขาก็คิดว่าคุณไม่ค่อยแคร์เขาด้วยอะ เก็ตว่า เฮ้ยนี่แบบพูดเลยว่า นี่ขอดูปัญหาระหว่างกันหน่อยนะคะ ปัญหาระหว่างคุณทั้งคู่นะตอนนี้คือเรื่องอะไร เนี่ยเติมใจเธอไม่เคยเต็มต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเอง มีโอกาสในเรื่องราวของรักสามเศร้าได้ด้วยระวังนะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะมีคนเก่ากลับมา พลังงานมันขึ้นมาเลยนะคะว่าปัญหาระหว่างคุณทั้งคู่คือความมั่นคงมันไม่แน่นอนแล้ว ห้าเหรียญขึ้นมาพร้อมสามเหรียญและ Queen of Cup สนใจคนอื่นมากกว่าเรื่องของกันและกัน ทำอย่างไรดีนะคะ ในสามเดือนนี้นะไพ่แนะนำให้เราประพฤติตนอย่างไรดีชาวพิจิก เฮ้อ สิบคทาเวลาขึ้นมาในเรื่องของความรักนะต้องบอกเลยว่าคุณต้องจัดการอ่ะ คุณนิ่งไม่ได้แล้ว แต่การจัดการมันคือไนท์คทานะคือต้องวางแผนมาอย่างดี อีกแง่หนึ่งคืออะไรนะคะจัดการในเรื่องแรกคือต้องจัดการเรื่องรักสามเศร้าก่อนเลย ถ้ามีคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องเคลียร์ให้ชัด นะคะแต่ว่าถ้าคนอื่นในกรณีนี้ไม่ใช่เป็นแฟนเก่าเป็นคนใหม่ที่คุยแล้วทำให้รู้สึกดีแต่ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัว ไพ่แนะนำให้คุณ อธิบายให้คนใกล้ชิดกลุ่มนั้นเข้าใจก่อนว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันคืออะไรทำให้เขาเป็นพวกเดียวกับเราให้ได้ คุณเหนื่อยอะ ปัญหาจะจบได้ไหมนะคะ ปัญหาจะจบได้ไหม ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจรับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะมีโอกาสที่จะจบได้หรือโอ้โหแปดดาบขึ้นมาด้วย คือหรือถ้าคุณอาจจะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นๆน่ะ ก็มีโอกาสที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของคุณไปที่เรื่องอื่นได้ โอเคปะ ทีนี้นะคะถามว่าจะจบได้ไหมจบได้ถ้าคุณแบบ เนี่ยคือไพ่นะขึ้นมาแบบเนี้ยคือเหมือนคุณต้องแบบกลืนน้ำลายตัวเองอะ <laughs> ฉันจะไม่ยอมเขาอีกต่อไปแล้วเห็นไหมกลืนน้ำลายตัวเองนะคะถ้าจบได้เมื่อคุณยอม เบื่อเนาะเรื่องแบบนี้เบื่อมากเลยอะ ทำอย่างไรดีนะคะ อืม ใดๆก็ตามแต่นะคะ เอมมี่ยังไงก็ต้องบอกคุณว่า ต้องคุณตัวคุณเองก็ต้องพยายามเคลียร์อิทธิพลที่เป็นลบของตัวเองออกไป พอไพ่มันขึ้นมาเป็นแปดดาบเนาะแล้ว The Star คุณอาจจะคิดอะไรในแง่ที่เหมือนกับ weak point อะแย่ที่สุดไว้ก่อน เพื่อที่ว่าถ้ามันสถานการณ์มันมันแย่แบบนั้นคุณก็จะทำใจมาได้แล้วระดับหนึ่งนะ แต่ทีนี้เราพูดเลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาสามเดือนที่อาจจะไม่ค่อยไว้ใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่แนวโน้มแนวโน้มในอนาคตแล้วกันเนาะแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ แนวโน้มในอนาคตอันใกล้แล้วกันนะ สองถ้วย อือหือ มันยังตัดกันไม่ขาดเลยจริงๆอะเอาเอาถ้าเราดูไพ่แบบนี้นะคือคุณทั้งคู่มันยังตัดกันไม่ขาดแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันยังมีอ่าความ ความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน มันยังมี ความคิดหรือความต้องการบางอย่างที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่อ่ะดังนั้นก็อยู่ที่การปรับตัวของคุณเลยนะคะว่าจะทำให้สถานการณ์มันดีนิ่งหรือว่าความสถานการณ์มันระส่ำระสายในเวลาเดียวกันแล้วสุดท้ายก็อาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมได้ เป็นแค่จังหวะช่วงเวลาสั้นๆละกันเนาะโดยเฉพาะในช่วงเดือน สิงหาคมกันยานะคะเอมี่คิดว่าเพื่อนๆชาวพิจิกหลายๆคนนะอิทธิพลของดาวด้วยล่ะที่อาจจะส่งผลทำให้คุณอาจจะมีความคิดที่แปลกไปกว่าเดิมได้ นะเรื่องที่คุณไม่เคยคิดคุณก็จะคิดมากขึ้นแบบนี้นะคะก็อาจจะต้องใจเย็นๆแล้วละกันแล้วก็ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆลอง เจอสถานการณ์นั้นก่อนเอมี่มองว่า The High Priestess ขึ้นมาเซนส์คุณแก้ไขปัญหานี้ได้ นะคะเชื่อมั่นในพลังงานสัญชาตญาณของตัวคุณเองเข้าไว้เอาใจช่วยสำหรับคนมีคู่ชาวพิจิกทุกท่านด้วยนะจ๊ะ คำแนะนำภาพรวมโดยสรุปนะคะให้กับชาวพิจิกอือหือ ได้ไพ่ The Tower เลยนะคะคุณต้องกล้าคิดที่จะกล้าเปลี่ยนแปลงบางครั้งสิ่งที่คุณคาดหวังให้มันสำเร็จที่สุดมันอาจจะไม่สามารถที่จะเป็นความจริงได้นะในช่วงสามเดือนนี้นะคะไม่มีความ perfect เกิดขึ้นได้ในสภาวะรอบข้างของคุณ ไม่ได้บอกว่าให้คุณดูแบบโหท้อจังเลยไม่มีทางประสบความสำเร็จเนาะแต่อยากให้คุณเผื่อมีแผนสองเอาไว้ด้วยในการกระทำหลายๆอย่างของคุณเองนะคะเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะคุณก็ ต้องพยายามควบคุม ไปได้ในสิ่งนั้นๆน่ะไปให้ได้ไปไปได้ คือ The Tower ที่ขึ้นมาต้องบอกว่ามันมีพลังแห่งการทำลายล้างสูงก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าอารมณ์ความคิดของคุณเองอาจจะทำให้เรื่องที่มันควรจะดีกลับแย่เรื่องที่มันจะแย่กลับดีเก็ตไหมมันจะไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะมีเรื่องในการเสียอะไรบางอย่างอย่างฉับพลันทันด่วนได้ นะดังนั้นในช่วงนี้นะคะอย่า อย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะสามเดือนข้างหน้านี้นะคะ รวมถึงนะคะ ใครหลายๆคนที่อาจจะประชดประชันหรือท้าทายกับเรื่องบางอย่างระวังเลยนะคะว่าการประชดประชันหรือการท้าทายของคุณนั้นมันจะส่งผลตรงข้ามกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ นั่นเองนะคะ ดังนั้นช่วงนี้อย่าประชด อะไรใดๆก็ตามแต่เลยละกันนะคะ The Tower ขึ้นมายังไงก็พยายามที่จะปล่อยวางให้เร็ว อย่าไปเครียดหรือกังวลใจกับมัน อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่มากอ่ะ คือไพ่ The Tower ข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะยื้ออะไรบางอย่างได้ได้นานเนาะ แต่ข้อเสียของมันก็คือบางทีการเปลี่ยนนั้นหรือการเกิดขึ้นอะไรของคุณรอบข้างเนี่ยมันไม่ได้ เป็นดั่งที่เราวางแผนหรือคาดการเอาไว้ ดังนั้นคุณต้องปล่อยให้เร็วนั่นเองนะคะ นี่คือคำแนะนำที่ไพ่อยากจะสื่อให้กับคุณชาวพิจิกนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยให้กับใครหลายๆคนละกันที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังอยากดูดวงส่วนตัวกับเอมี่ก็ติดต่อมาได้เลยที่ ไลน์ Official Account เอมมี่ Horo นะคะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่าน Instagram emmieshoro เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะผ่านในช่วงสามเดือนนี้ไปได้อย่าง ดีทีเดียวแล้วกันเนาะ ยังไงก็ตามแต่มีเหตุผลมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองให้มากนะคะ คุณผ่านไปได้แน่นอน เอาใจช่วย สวัสดีค่ะ